สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เวทีการโต้วาที ของสภานักเรียนโรงเรียนวัฒนานคร ดิฉันนางสาวกชนันท์กิจศรีสุขเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับวันนี้การโต้วาทีญัตติการศึกษาออนไลน์ดีกว่าออนไซต์ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวิศา เกตุไหม เป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฐพรรณ เหมศิริ เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรศรีศรีสุขค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตา แสงเงินรอด เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายเสนอค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ดำเนินรายการและสวัสดีเพื่อนๆฝ่ายค้านค่ะ วันนี้นะคะในหัวข้อญัตติการศึกษาออนไลน์ดีกว่าการศึกษาออนไซต์นะคะ การศึกษาออนไลน์นะคะ เราสามารถเลือกที่จะเรียนได้ทุกที่ค่ะ ต่อให้ท่านไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเรียนได้โดยการบันทึกไฟล์ต่างๆ หรือวิดีโอต่างๆนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะในปัจจุบันนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะเข้ามาถึงทุกที่ค่ะ การเรียนออนไลน์จึงแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ การเรียนออนไลน์นะคะมีหลายรูปแบบและมาจากหลายที่นะคะ มีทั้งวิดีโอที่มาจากแลบจริง หรือวิดีโอศึกษาเกี่ยวกับอวกาศนะคะ ที่เราทุกคนไม่สามารถขึ้นไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การศึกษาออนไลน์จึงเป็นการศึกษาที่ครบถ้วนค่ะ ทั้งการสนับสนุนในการเรียนนะคะ ยังสามารถที่จะยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพสูงนะคะ เช่นการเปิด PowerPoint หรือการเปิดวิดีโอ YouTube นะคะ เพื่อประกอบการบรรยายนะคะ ดังนั้นนะคะ การศึกษาออนไลน์นั้นเป็นการศึกษาที่ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายค้านค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนฝ่ายเสนอค่ะ การศึกษาออนไลน์ดีกว่าจริงเหรอคะดิฉันเห็นว่าการศึกษาออนไลน์นะคะ คือการไม่ได้พบอาจารย์ครูผู้สอนโดยตรง ไม่ได้เข้าสังคมหรือทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ขาดสังคมขาดการพบปะเพื่อนหรือรุ่นพี่หรือคนอื่นนะคะทำให้การเรียนการสอนเกิดความลำบากในการจับกลุ่มการทำงานนะคะเพราะไม่เคยเจอกัน ไม่รู้นะคะว่าคนที่ทำงานด้วยเนี่ยมีรูปแบบการทำงานอย่างไร บางทีนะคะก็สื่อสารไม่เข้าใจค่ะทำให้เกิดการขัดแย้งนะคะตามมาทีหลัง การเรียนออนไลน์นะคะไม่ได้มีอาจารย์ควบคุมนะคะทำให้บางครั้งนะคะนักศึกษาบางคนไม่อาจจดจ่อได้ค่ะ การเรียนนะคะไม่มีเต็มที่ค่ะ มีการวอกแวกบ้างไปเล่นโซเชียลบ้างนะคะนอนหลับบ้างค่ะทำให้เรียนนะคะไม่เข้าใจเลยค่ะ เรียน onsite นะคะนั้นเป็นการศึกษานะคะให้มีสมาธิมากกว่าค่ะในการจดจ่อ มีการจดจ่อโดยตรงค่ะ แล้วก็มีสังคมที่ดีกว่านะคะ ศึกษาก็เข้าใจกว่าการเรียนออนไลน์ด้วยค่ะ ดิฉันนะคะขอยืนยันนะคะว่าการเรียน onsite นะคะ ดีกว่าการเรียนออนไลน์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายเสนอค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีผู้ดำเนินรายการและเพื่อนๆฝ่ายค้านด้วยนะคะ จากที่ฝ่ายค้านเนี่ยได้บอกว่าการเรียนออนไลน์ทำให้เกิดความฟุ้งซ่านดิฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเรียนออนไลน์หรือเรียน onsite ก็สามารถทำให้เกิดความฟุ้งซ่านได้ ขึ้นอยู่กับตัวผู้เรียนเองมากกว่าไม่ใช่เหรอคะ และที่บอกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยทำให้ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เข้าสังคมไม่เป็นดิฉันก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าการศึกษาออนไลน์นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องศึกษาอยู่ที่บ้านเสมอไปค่ะ สามารถออกไปศึกษาตามสถานที่ต่างๆ ได้ และแน่นอนค่ะว่าทั้งวันเนี่ยเราไม่ได้เรียนกันทั้งวันอยู่แล้ว เรายังมีเวลาว่างนะคะที่จะนัดเพื่อนๆไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ และไม่ต้องห่วงนะคะว่าการศึกษาแบบออนไลน์เนี่ยจะไม่ทำให้เราได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา จากข้อมูลนะคะ ผู้ที่เรียน homeschool แบบออนไลน์เนี่ยสามารถสอบติดมหาวิทยาลัยดังๆได้มากมายค่ะ ฉะนั้นนะคะ การเรียนในระดับอุดมศึกษาไม่จำเป็นต้องเรียนแบบ onsite เสมอไปค่ะ ดิฉันก็ยังเห็นว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยดีกว่าการเรียน onsite ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายค้านค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ดำเนินรายการ แล้วก็เพื่อนๆฝ่ายเสนอทุกท่านนะคะ จากที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอนะคะ กล่าวมาว่าเรียนออนไลน์จะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ และถ้าหากท่านมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนแต่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตใดๆล่ะคะ จะเป็นอย่างไรก็เหมือนกับสำนวนที่ว่าหัวล้านได้หวีได้ในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อตนเอง และแบบนี้การเรียนออนไลน์จะดีกว่าการเรียน onsite ได้ยังไงคะอ้างอิงนะคะจากเว็บไซต์ UNICEF ปีพุทธศักราช 2565 พอรายงานจากองค์การยูเนสโกพบว่านักเรียนเกือบทั่วโลกกำลังเผชิญกับภาวะถดถอยทางความรู้และสูญเสียชั่วโมงเรียนไปกว่า 2 ล้านล้านชั่วโมง ถ้าพูดถึงสภาพแวดล้อมของ onsite นะคะ สภาพแวดล้อมก็เหมาะสมกับการเรียนรู้โดยเฉพาะค่ะ ห่างไกลจากสิ่งรบกวน ผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เข้าถึงเนื้อหามากกว่า ได้ทำกิจกรรมได้ทันที ผู้เรียนสามารถจดจ่อกับเนื้อหาได้มากกว่าค่ะ ดิฉันนะคะก็ยังยืนยันว่าการเรียนออนไลน์ การเรียน onsite ดีกว่าออนไลน์อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะก็ขอยืนยันนะคะว่าเรียน onsite นะคะดีกว่าแน่นอนนะคะ การเรียนออนไลน์นะคะศึกษาได้ยากยากคนนะคะไม่กล้าแสดงออกนะคะที่จะเปิดไมค์ถามอาจารย์นะคะก็มีมากมายค่ะรวมถึงนะคะสภาพแวดล้อมค่ะของแต่ละบ้านนะคะก็ไม่เหมือนกันค่ะบางบ้านนะคะก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนค่ะเพราะมีผู้อาศัยจำนวนมากค่ะ ด้านทุนทรัพย์นะคะบางครอบครัวนะคะก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะซื้ออุปกรณ์นะคะ หรือติดบางบ้านนะคะติดอินเทอร์เน็ตนะคะหากสภาพอากาศไม่เป็นใจนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาทีหลังค่ะ สู้มาเรียนตัวต่อตัวยังจะดีกว่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การดิฉันขอฝากไว้ว่าการเรียน onsite ก็เหมือนกับความรักมัวแต่เรียนออนไลน์ ไม่ได้มาเจอไม่ได้มาทักก็ขาดความรักนั้นไปค่ะ ดิฉันนะคะขอยืนยันนะคะว่าการเรียน onsite ดีกว่าแน่นอนค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญฝ่ายเสนอค่ะ
จากที่ฝ่ายค้านกล่าวมานะคะดิฉันก็เห็นด้วยในบางส่วนนะคะ แต่ว่าการเรียนออนไลน์ค่ะก็ยังดีกว่าแน่นอนค่ะ อย่างที่ฉันกล่าวไปในรอบแรกนะคะ การเรียนออนไลน์นะคะไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ เราสามารถบันทึกข้อความต่างๆนะคะมาศึกษาได้ค่ะ แล้วก็การเรียนออนไลน์นะคะไม่ต้องเรียนที่บ้านอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เราสามารถออกมาเรียนที่คาเฟ่หรือตามสวนสาธารณะต่างๆนะคะ และเมื่อเราเรียนเสร็จนะคะ ยังไงเราก็สามารถที่จะมาทำกิจกรรมต่างๆ กับผู้คนได้นะคะ ที่มาจากไทย PBS นะคะ เยาวชนอายุ 15-24 นะคะ ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษานะคะ ดังนั้นนะคะดิฉันคิดว่าการศึกษาออนไลน์นะคะ ยังสามารถควบคุมพฤติกรรมของคนบางส่วนนะคะ ที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นนะคะดิฉันคิดว่าการเรียนออนไลน์ดีกว่าการเรียนออนไซต์แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การเรียนยุคใหม่ออนไลน์ทั่วหน้า เรียนรู้ได้ทุกเวลาเพื่อจะศึกษาให้ทันใจเธอค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการโต้วาทีในญัตติ การศึกษาออนไลน์ดีกว่าออนไซต์สำหรับวันนี้ขอจบการโต้วาทีของสภานักเรียนโรงเรียนวัฒนานครเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ